ปีพุทธศักราช 2515 ณ จังหวัดกาญจนบุรี เกิดเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัว เมื่อเด็กสาวเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา ไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิต ไม่มีหลักฐานยืนยัน และไม่รู้อะไรสังหารเธอ แต่มีเสียงปริศนาหนึ่งเป็นเสียงโหยหวนที่แว่วมาตามลมในยามค่ำคืน แม้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามีความหมายสื่อถึงอะไรกันแน่ แต่คำคำนี้จะตามหลอกหลอนครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งไปจนวันตาย ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากสนับสนุนสวัสดิการกองถ่ายของผม สามารถทำได้ที่ระบบ Membership เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้น คุณจะได้รับป้ายสเลดสวยๆ อยู่หลังชื่อของท่าน และกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกทุกๆท่าน ที่ทำให้ผมเนี่ยยังมีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับ และขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่รับชมนะครับ
เหตุการณ์ก็คือจะย้อนไปเมื่อประมาณ50กว่าปีก่อนนายแย้มอ่ะเขาก็พึมพำเสียงเขาพูดแบบไอ้วลีแปลกๆนี้จบเขาก็หันกลับมามองแม่ผมแล้วก็ยิ้มครับลางสังหรณ์ของแม่บอกเลยว่าคนที่นั่งบนเตียงอ่ะไม่ใช่น้องกูอะไรประมาณนี้ครับไม่ใช่น้อง
จากบันทึกเรื่องราวของครอบครัวคุณแม่ของคุณกิตติศักดิ์เมื่อ 50 ปีก่อน นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานความสยองของคำคำนี้ เมื่อครอบครัวของเธอต้องพบกับเรื่องราวสุดสะเทือนขวัญกับปริศนามากมายที่หาคำตอบไม่ได้ ทั้งหญิงชุดดำ ทั้งเสียงโหยหวนธี่หยด พร้อมกับการสูญเสียคนสำคัญในครอบครัว และเรื่องราวเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาลึกลับ ยาวนานมามากกว่า 50 ปีแล้ว ธี่หยดว่ากันว่าคำคำนี้คือบทสวดที่มีความหมายว่าโอม อาจมาจากภาษามอญโบราณที่ใช้บริกรรมคาถา โดยคาดว่าธี่หยดเพี้ยนมาจากคำว่าเตี้ยหยด มันเหมือนกับมนต์สะกดคนที่โดนผีสิงจะมีอาการเหมือนคุมตัวเองไม่อยู่ นั่นน่าจะมีความหมายว่าเตี้ยหยดหรือธี่หยด บางเรื่องเล่าก็บอกว่ามันออกเสียงว่าเถยชอด แปลว่าต้องตายในบางตำนานว่ากันว่าสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาตินี้มันคือผีที่อยู่เหนือกว่าผีปอบที่มีอายุมาอย่างยาวนานมากกว่า 100 ปี มันมักจะปรากฏตัวในรูปโฉมของหญิงชุดดำและมักจะมาพร้อมกับเสียงโหยหวนน่ากลัวที่แว่วมาตามเสียงลมคล้ายกับคำว่าธี่หยด แต่สุดท้ายก็ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าผู้หญิงชุดดำที่ว่าจะเป็นผีปอบหรือผู้ปลุกปั้นตำนานเสียงครวญคลั่งแห่งความตาย บางเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมาในหมู่คนเฒ่าคนแก่ในหลายยุคสมัยหลายท้องถิ่น ตั้งแต่ก่อนรัชสมัยสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง หรือพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เล่ากันว่าผีร้ายตนนี้ออกอาละวาดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างและภาคกลาง ล่ำลือกันว่าพฤติกรรมของมันคล้ายกับผีปอบ แต่ฉลาดและทรงอำนาจกว่ามาก นั่นจึงสันนิษฐานได้ว่าวิญญาณผีร้ายตัวนี้วนเวียนอยู่บนโลกคนเป็นมาอย่างยาวนานแล้ว อ้างอิงจากบันทึกเอกสารวชิรญาณวิเศษซึ่งเขียนเรื่องราวของผีปอบมาตั้งแต่รัตนโกสินทร์ศก 111 หรือพุทธศักราช 2435 หรือในหนังสือตำนานผีไทยซึ่งเขียนโดยอาจารย์สอพายน้อยได้กล่าวถึงข้อความที่บันทึกไว้ในหนังสือวชิรญาณวิเศษฉบับเดือนธันวาคมรัตนโกสินทร์ศก 114 หรือพุทธศักราช 2438 โดยขุนมหาวิชัยเป็นผู้เรียบเรียงไว้มีใจความว่าผีปอบมักเป็นคนที่มีคาถาอาคมที่ใช้ไปในทางร้ายเข็นฆ่าคนได้แต่ฆ่าคนแล้วไม่ได้ทำการปัดเป่าโทษก็จะกลายเป็นผีปอบและผีปอบนี้ชอบไปสิงคนให้เจ็บป่วยกระทั่งตายได้ถ้าผีปอบเข้าสิงร่างของใครแล้วก็ต้องหาผู้มีอาคมแก่กล้ามาขับไล่ผีปอบอีกอย่างก็คือถ้ารู้ว่าใครเป็นผีปอบก็จะต้องไล่ให้ออกจากหมู่บ้านไปรวมไปถึงไล่ลูกเมียของปอบนั้นไปด้วยผีปอบจะกลัวผู้มีอาคมแก่กล้ากลัวพระเณรที่ทรงศีลและถ้าผีปอบเข้าไปในเมืองใหญ่อำนาจของผีปอบก็จะเสื่อมไปการอาละวาดของผีปอบจะมีตั้งแต่การเข้าสิงร่างคนแล้วทำให้นิสัยอารมณ์เปลี่ยนไปเป็นขั้นตอนแรกโดยจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวมีอารมณ์ร้ายโดยไม่มีเหตุผลจะโกรธฉุนเฉียวทำลายสิ่งของหรือบางทีก็ทำร้ายตัวเองต่อมาก็จะเริ่มมีอาการที่เสียสติมากขึ้นจะแอบไปกินเนื้อสัตว์ดิบๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือชอบกินพวกเครื่องในสดๆเช่นกินลำไส้ชอบกินเลือดสดๆบางทีถึงขนาดอาละวาดทำร้ายคนซึ่งหน้าอาการขั้นสุดท้ายก็คือจะคลุ้มคลั่งแล้วตายในที่สุด อีกตำนานก็เล่าว่าเมื่อ100 ปีก่อนมีหญิงสาวคนหนึ่งได้พาลูกหลบหนีจากพวกทหารพม่าที่กำลังกวาดล้างพวกกบฏเมื่อความกลัวครอบงำจิตใจที่พึ่งพิงเดียวก็คือขอพรปกปักรักษาตัวเองและลูกน้อยจากศาลเจ้าแม่มหาคีรีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านในขณะที่เธอกำลังจะหนีข้ามฝั่งทางแม่น้ำกลับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นเมื่อลูกน้อยหลุดออกจากอ้อมแขนของคนเป็นแม่และหายไปกับกระแสน้ำเธอรู้ได้ทันทีเลยว่าแก้วใจดวงน้อยของเธอได้จากไปแล้วตลอดกาลด้วยความทุกข์ทรมานเธอสาปแช่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งบนโลกที่ไม่รับฟังคำอ้อนวอนของเธอและต้นเหตุของความตายในครั้งนี้ก็คือศาลเจ้าแม่คีรีในเมื่อมันพรากหัวใจทั้งดวงของคนเป็นแม่ได้เธอก็สามารถพรากศรัทธาที่ทุกคนนับถือได้เช่นกันโทสะที่มีมากพอจะทำลายทั้งศาลได้ที่คนทั้งหมู่บ้านนับถือแต่แรงศรัทธากลับมีมากกว่าสติของคนทั้งหมู่บ้านจากผู้เคราะห์ร้ายกลับกลายเป็นเหยื่อของความเชื่อเธอจึงถูกรุมประชาทัณฑ์จนถึงแก่ความตายร่างอันไร้วิญญาณของเธอถูกกลบฝังด้วยคำสาปแช่งก่อนที่จะค่อยๆจมลงสู่ก้นแม่น้ำสิ่งเดียวในความทรงจำคือคำคำหนึ่ง เตซาน เธอรู้ความหมายนั้น ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้รักเธอจริงๆ เพราะเธอตายตามที่คนพวกนั้นสาปแช่งเธอจริงๆ แต่ความอาฆาตแค้นมันมีพลังมากกว่า เธอจึงกลายเป็นวิญญาณแห่งความเครียดแค้น เป็นผีชุดดำที่จะสะสางบัญชีกับทุกคนที่ทำไว้กับเธอ แล้วตามเอาคืนทุกชีวิตที่พรากวิญญาณเธอไปในวันนั้น เธอสิงร่างเด็กๆ และกัดกินเครื่องในจนหมด คนแล้วคนเล่า ชาวบ้านต่างหวาดกลัวกับอำนาจของผีร้ายตนนี้ มันมีมนต์สะกดให้ทุกคนหลับ แล้วสิงร่างฆ่าลูกๆของพวกเขา พลังอำนาจของมันแข็งแกร่งอย่างมาก แม่หมอประจำหมู่บ้านรู้ได้ทันทีเลยว่า วิญญาณอาฆาตตนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน มันคือหญิงสาวที่ถูกคนในหมู่บ้านฆ่าตายไปในวันนั้น แม้ทุกคนจะรู้คำตอบ แต่ทุกคนกลับไม่มีทางสู้ ความตายถูกหยิบยื่นให้กับผู้ลองดี และมีมากพอจะสร้างความหวาดกลัว ให้แพร่กระจายไปทั่วทั้งหมู่บ้าน คนที่ยังรอดต่างก็พากันหนีไปหมด จากความแค้นกลับกลายเป็นความสนุก มันเล่ร่อนไปเรื่อย จนตั้งแต่นั้นมาวิญญาณอาฆาตตนนี้ก็ไม่มีใครสยบลงได้ ดังนั้นไม่ว่าตำนานหญิงชุดดำจะเป็นปอบหรือไม่นั้น ไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่ทำให้มันยังเป็นตำนานอยู่ เป็นเรื่องราวจากอดีตจนถึงปัจจุบันได้ นั่นก็คือความเฉลียวฉลาดและมีเล่ห์เหลี่ยม ไม่พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่จะพามันกลับนรกภูมิ ซึ่งทำให้มันซ่อนเร้นกายมานานมากกว่า 100 ปีแล้ว เมื่อมองกลับมาที่เรื่องราวของคำว่าธี่หยด ในมุมมองของปัจจุบันของสังคมโลกที่หลักการทางวิทยาศาสตร์ล้ำหน้ากว่าความเชื่อทางไสยศาสตร์ จากปากของดร.องค์ บรรจุล อาจารย์ประจำคณะวัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม และการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมมอญ ได้บอกว่าคำว่าธี่หยดไม่มีความหมาย และไม่ใช่คำจากภาษามอญที่แปลว่าโอม อย่างที่ทุกคนเข้าใจกัน เสียงโอมในภาษาฮินดูมอญออกเสียงว่าอูม คำศัพท์ที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือคำว่า แตะโยด แปลว่ายักเอว แต่อย่าลืมคำคำนี้คือคำเขียนไม่ใช่เสียงที่ได้ยิน และเสียงที่ได้ยินก็คือเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมา และจากเรื่องราวที่เกิดขึ้น เหตุการณ์เกิดที่กาญจนบุรีที่มีชายแดนติดกับเมียนมา และเป็นชายแดนที่เคยติดต่อกับชาวมอญ ดังนั้นถ้าคำคำนี้จะอิงมาจากภาษามอญก็คงไม่ผิดแปลก และก็ไม่ผิดที่มันอาจจะไม่มีความหมายใดๆ เมื่อมองในหลักวิทยาศาสตร์ แต่ไม่ว่ายังไงตำนานของมันก็จะอยู่บนโลกของเราไปอีกนานเท่านาน
กูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านนี้กูคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกอีนี่ สนุกชิบหาย
จากเรื่องเล่าสู่ปรากฏการณ์ทางภาพยนตร์ เมื่อคุณอ่านคุณสามารถจินตนาการถึงความหลอน เมื่อคุณฟังคุณสัมผัสถึงความน่ากลัว และเมื่อคุณรับชม คุณรับรู้ได้ว่ามันมีอยู่จริง ไอเดียของหนังเรื่องนี้ก็คือ เมื่อพูดถึงผีทั่วไป เราก็จะนึกถึงว่าผีส่วนใหญ่จะมาพร้อมกับความแค้น หรือถูกกระทำแล้วก็มาเพื่อแก้แค้นอะไรบางอย่าง หรือเป็นเรื่องของคนที่เข้าไปลุกล้ำอาณาเขตของผี แล้วผีก็แสดงอิทธิฤทธิ์อาละวาด แต่เรื่องนี้ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ตรงที่ว่าครอบครัวนี้อยู่กันอย่างปกติมาโดยตลอด แต่กลับเป็นผีที่เข้ารังควานเอง สิ่งหนึ่งที่ทีมงานอยากให้เห็นก็คือ ชีวิตของคนเรามันไม่แน่นอน อะไรก็เกิดขึ้นได้ มันไม่เกี่ยวกับว่าคุณทำดีมามากแค่ไหน แล้วคิดว่าเคราะห์กรรมจะไม่เกิดขึ้นกับตัวของคุณ มันไม่ใช่แบบนั้นครับ แต่ความจริงแล้วสิ่งที่จะทำให้คุณซวยนั้น มันจะเป็นอะไรก็ได้ และจะมาตอนไหนก็ได้ ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเลย อีกทั้งอาจจะไม่มีเหตุผลรองรับ แล้วตรงจุดนี้แหละ ที่ทีมงานคิดว่ามันคือสิ่งที่น่ากลัว ทวีวัฒน์วันทาหรือพี่คุ้ย ผู้กำกับภาพยนตร์มีบุตรหมายแรกของการทำหนังเรื่องนี้ว่า เขาตั้งใจจะทำให้เป็นหนังสยองขวัญ และได้หยิบเอาสไตล์การหลอกหลอนมาจากหนังเรื่อง Evil Dead ผีอมตะในปี 1981 เป็นผีที่หัวเราะเยาะคนดู และมีวิธีหลอกหลอนคนอย่างบ้าคลั่ง มันเป็นเรื่องของคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในบ้าน แล้วไปเปิดตำราผี แล้วก็มีผีออกมา แล้วก็ต่อสู้กันทั้งเรื่อง ผู้กำกับเขาก็มาคิดต่อว่ามันจะต้องเป็นหนังที่มันแบบ non-stop คนสู้ผี บู๊ดุเดือด แม้ในช่วงเริ่มโปรเจกต์จะล้มลุกคลุกคลานนำไปเสนอหลายๆบริษัทก็ถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลว่าหนังผีแบบนี้ต้องทำตามสูตรฮอลลีวูด นั่นก็คือต้องเป็นหนังผีแบบ jump scare ตลอดทั้งเรื่อง แต่ตัวต้นฉบับนิยายกลับไม่ใช่แบบนั้น มันเป็นเรื่องของบรรยากาศ ความน่ากลัวของภัยร้ายที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามา มันเป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่ต้องพยายามต่อสู้กับปีศาจร้าย แล้วต้องหาวิธีเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วผีก็มาแบบ combo ซึ่งมันไม่ใช่หนัง jump scare สูตรฮอลลีวูด สิ่งที่พี่คุ้ยและทีมงานพัฒนาต่อก็คือ เราจะเพิ่มหรือสร้างสรรค์อะไรให้ได้มากกว่า สิ่งที่ต้นฉบับทำไว้ดีอยู่แล้วได้บ้าง ทีมงานรวมถึงตัวของผู้กำกับพยายามยึดทุกอย่างตามที่นวนิยายต้นฉบับทำไว้ให้ได้มากที่สุด และเพิ่มจังหวะผีเข้ามาในเรื่อง ซึ่งมันก็มีความเป็นผีไทยผสมเข้ากับสไตล์ของหนังผีอย่าง Evil Dead นั่นจึงนำไปสู่ฉากแอคชั่นที่จัดเต็มมากขึ้น และในซีนแย้มกินเครื่องในครั้งแรก ก็มีความรู้สึกถึงกลิ่นอายของฉาก iconic จากเกม Resident Evil อย่างมากครับ ซึ่งเป็นฉากที่ซอมบี้ได้กินร่างของเจ้าหน้าที่หน่วย Star Bravo Team ดร.เคนเนต เจ ซัลลิแวน จนหัวหลุดแล้วหันหน้ามามองตัวละคร จุดมุ่งหมายของผีชุดดำก็คือมันตั้งใจที่จะทำให้คนในบ้านผิดใจกันเล่นกับความรู้สึกของแต่ละตัวละครเช่นตัวละครอย่างคุณพ่อเป็นตัวละครที่ดุขี้โมโหถ้าใครไม่เชื่อฟังก็จะถูกทำโทษจนสามารถทำให้คุณพ่อลงไม้ลงมือกับลูกๆในครอบครัวได้แต่กับคุณแม่ที่รักลูกและห่วงแหนลูกมันสามารถที่จะหลอกหลอนให้แม่ตายใจและเชื่อจนไม่ยอมปล่อยให้ลูกคนนี้ถูกใครมาข่มเหงกลั่นแกได้และเจ้าผีตัวนี้ก็สนุกกับสิ่งที่ทำอย่างมากและถ่วงเวลาให้นานที่สุดเพื่อที่จะกัดกินจิตวิญญาณของเด็กคนนี้ ธี่หยดมันไม่ใช่แค่เรื่องของผีอย่างเดียวมันมีเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ภายในครอบครัวด้วยผีเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์และอุปสรรคที่คอยขัดขวางความรักของครอบครัวสิ่งที่ทีมงานตั้งใจตั้งแต่แรกก็คือมันต้องเป็นหนังผีที่ครบรสทั้งสนุกทั้งน่ากลัวและแอคชั่นจัดเต็มมันคือประสบการณ์การรับชมหนังผีในรูปแบบใหม่นอกจากความตื่นเต้นแล้วมันจะมีเรื่องของดราม่าครอบครัวเรื่องของการต่อสู้ปกติหนังผีจะเป็นเรื่องของหมอผีที่ต่อสู้กับผีแต่กับหนังเรื่องนี้มันคือมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องต่อสู้กับผีด้วยกลยุทธ์ด้วยทริคด้วยไหวพริบแต่จริงๆแล้วเนื้อแท้ของมันก็คือครอบครัวหนึ่งที่ต้องพยายามต่อสู้กับผีหนึ่งในตัวละครหลักอย่างยักษ์ที่รับบทโดยณเดชน์ คูกิมิยะหรือพี่แบร์สิ่งที่ผู้ชมจะได้เห็นในส่วนของตัวละครตัวนี้ก็คือความเป็นแอคชั่นเพราะตัวละครแต่ละตัวก็จะเจอปัญหาในแต่ละส่วนของตัวเองแต่กับตัวละครตัวนี้จะเป็นผู้ท้าทายและพร้อมชนกับภัยร้ายที่จะเข้ามาก้ำกลายครอบครัวของเขาไอเดียของตัวละครตัวนี้ก็คือมันเป็นคนบ้าคนหนึ่งที่สามารถกล้าไล่ยิงผีโดยไม่ต้องคิดแม้แต่วินาทีเดียวเป็นคนที่มุทะลุบ้าระห่ำแต่เบื้องหลังของตัวละครตัวนี้ก็มีเหตุผลของการกระทำดังกล่าวเพราะยักษ์เคยประสบกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติแบบนี้มาก่อนหลังจากการไปตระเวนชายแดนกับจ่ามหันแล้วได้ต่อกรกับเสือสมิงนั่นจึงทำให้ยักษ์เชื่อเรื่องพวกนี้มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาจะทำทุกวิถีทางแม้ต้องเอาชีวิตเข้าแลกเขาก็ยอมเพื่อที่จะปกป้องครอบครัวของเขาสิ่งหนึ่งที่พี่แบร์ชอบมากของหนังเรื่องนี้ก็คือมันคือการผสมผสานระหว่างความเป็นผีไทยกับผีฝรั่งโดยปกติแล้วเวลาเจอผีไทยก็ต้องพึ่งพระสวดมนต์แต่สิ่งที่หนังเรื่องนี้ทำก็คือด่าผี
เฮ้ยมึงออกมา เฮ้ย ออกมา ออกกูจริง
ชันขนาดนี้มึงขึ้นลงไงไหววะอีแก่
มึงหัวเราะเหี้ยอะไร ไอ้ผีส้นตีน
ฉากไฮไลท์อย่างซีนล่าผีที่ไร่ข้าวโพดซีนนี้ผีได้ยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งมีความ advance มากขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้ผู้ชมจะได้เห็นผีที่ยืนอยู่นิ่งๆคอยจ้องดูเราอยู่แต่ครั้งนี้มันจะเริ่มเข้าสู่การหลอกหลอนการปั่นประสาทตัวละครภายในเรื่องในอีกมุมหนึ่งอย่างตัวละครยักษ์ที่โดนทั้งผีหลอกโดนทั้งปั่นหัว เขาก็เริ่มเห็นสิ่งที่ผิดปกติจากสิ่งที่เขาเคยเจอกับผีตัวนี้ นั่นจึงทำให้เขาต้องเปลี่ยนวิธีคิดเช่นกัน เพื่อต่อกรกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า เขาขอแค่เพียงยิงผีให้โดนสักนัดก็พอ เพราะตลอดทั้งเรื่องผู้ชมจะเห็นได้ว่าเขาแทบจะยิงไม่โดนตัวมันเลย เพราะผีมันหายตัวได้ตลอด แต่ในซีนนี้ความเหนือขึ้นไปอีกขั้นของผีก็คือมันเป็นรูปโฉมของตัวเองเป็นแม่ของยักษ์เพื่อมาหลอกยักษ์ และมันก็สามารถทำให้ยักษ์กลัวมันได้จริงๆ เพราะตัวของยักษ์เองก็ยังไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาก่อน ตัวของผู้กำกับอธิบายเสริมว่าหนังเรื่องนี้จะมีวิธีการเล่าเรื่องผ่าน2มุมมอง คือตัวยักษ์กับตัวหยาด หน้าที่หลักของซีนนี้ก็คือตามหาน้องสาว แต่ตัวหนังไม่ได้เล่า part ที่คนในบ้านหรือคนอื่นๆไปตามหาน้องสาว หาแล้วเจอก็เจอไป แต่ตัวของผู้กำกับเลือกที่จะโฟกัสที่มุมมองของยักษ์ว่าเจออะไร ถ้าสังเกตให้ดีจังหวะของหนังเรื่องนี้ก็คือจะเล่าในมุมมองของคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อ้างอิงจากตัวนิยายที่มันสนุกตรงที่มันไม่รู้อะไรเลย ต้นเหตุมันคืออะไร ซึ่งมันคือการตั้งคำถาม เพราะฉะนั้นหนังเลยเลือกเล่ามุมยักษ์ว่ามันโดนของจริงแล้ว ตลอดทั้งซีนนี้ตัวละครเล่นอยู่แค่คนเดียว และตัวผีแม่จะโผล่มาตอนหลัง ดังนั้นคำถามก็คือทีมงานจะทำยังไงให้มันน่าตื่นเต้น ทีมงานจึงมุ่งไปที่พลังของเสียง ใช้ประสิทธิภาพของมันให้เยอะที่สุด การถ่ายทำซีนนี้จึงต้องไล่หาไร่ข้าวโพดที่มีพื้นที่ประมาณ 2 ไร่ สุดท้ายพวกเขาก็มาได้ไร่ข้าวโพดที่จังหวัดสระบุรี ทีมอุปกรณ์ประกอบฉากได้อธิบายเสริมถึงรูปลักษณ์ของผีที่มันหัวห้อยคอเอียงว่ามันอาจทำให้ผู้ชมรู้สึกดูตลกมากกว่าดูน่ากลัว ตัวของผู้กำกับตอบว่าใช่ เพราะว่าผีมันมีความสุข ผีมันกวนประสาทคน มันอยากหลอกคนแบบนี้ เหตุผลหลักที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้ผู้ชมเชื่อได้ว่านักแสดงที่เล่นกันอยู่ในเรื่องเป็นครอบครัวกันจริงๆ ซึ่งถือเป็นหัวใจหลักของเรื่องราว เกิดขึ้นจากตัวของพี่แบร์ที่ช่วยละลายพฤติกรรมของนักแสดงแต่ละคน เป็นเหมือนกาวประสานให้นักแสดงทุกคนได้รู้สึกถึงความผูกพัน รู้สึกถึงความเป็นครอบครัว และรู้สึกถึงการเป็นพี่ชายคนโตที่สามารถเป็นที่พึ่งพิงให้กับทุกคนได้ กุญแจสำคัญที่ทำให้เรื่องราวของธี่หยดถึงจุดเปลี่ยน นั่นก็คือยายช่วย รับบทโดยจำปาแสนพรหมเป็นหนึ่งในตัวละครที่เล่นไสยศาสตร์มนต์ดำแล้วคุณไสยย้อนกลับเข้าตัว นั่นจึงทำให้ผีชุดดำเข้าสิงร่างของยายช่วย ตัวละครตัวนี้เป็นสื่อกลางของผีชุดดำที่ต้องการตัวแย้ม มันจึงใช้ร่างของยายช่วยเข้าไปถอนฟันแย้ม เพื่อเอามาทำพิธีย้ายร่างให้เสร็จสมบูรณ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในฉากสำคัญของภาพยนตร์ที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกเสียฟันไปตามๆกัน ซึ่งฉากนี้ตอนที่ยายช่วยเอามือล้วงเข้าไปในปากของแย้ม ทีมงานได้สร้างมือปลอมขึ้นมา แล้วให้นักแสดงอย่างน้องมิมที่รับบทเป็นแย้ม แสดงแบบ reverse โดยทำให้มือเข้าไปในปากก่อน จากนั้นก็ค่อยดึงมือถอยหลังออกมา แค่ดึงมือถอยหลังอย่างเดียวมันยังไม่พอ acting ของนักแสดงในฉากนี้ก็ต้องทำแบบถอยหลังด้วยเช่นกัน อย่างเช่นท่าร้องกรีดอุกก็ต้องร้องกุ๊กดริก สุดท้ายทั้งหมดทีมงานก็คิดว่าการพากย์เสียงทับน่าจะดีกว่า ตัวของผู้กำกับก็ยังรู้สึกขอบคุณสำหรับความพยายามในการแสดงของน้องมิมที่ต้องร้องกรี๊ดแบบถอยหลัง อีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญที่สุดของหนังเรื่องนี้ก็คือเสียง เสียงคือสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่เราสามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของสิ่งนี้ได้ เราสัมผัสถึงมันได้ อย่างตอนอ่านนวนิยายธี่หยด มันไม่มีอะไรที่บอกคนดูได้ว่าเสียงมันจะเป็นยังไง มันเป็นเพียงจินตนาการของเราที่จะสร้างความรู้สึกของเสียงนี้ขึ้นมาเอง ดังนั้นโจทย์ที่สำคัญที่สุดของหนังเรื่องนี้ก็คือจะทำยังไงให้คำคำนี้เป็นแกนกลางของเรื่องราวทั้งหมด และผู้รับผิดชอบหน้าที่ในส่วนนี้ก็คือพี่ต๋อยเทิดศักดิ์จันปาน โจทย์สำคัญของเสียงธี่หยดก็คือ มันจะต้องเป็นเหมือนเสียงผีเวลาสวดมนต์หรือไล่คาถา เป็นบทสวดที่มีเสียงแหลม เมื่อฟังแล้วต้องมีคำว่าธี่หยด ทีมงานพยายามทดลองด้วยวิธีต่างๆมากมาย ก็ยังไม่สามารถหาเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของคำว่าธี่หยดได้ จากนั้นทีมงานได้นำบทสวดภาษามอญซึ่งเป็นบทสวดชุมนุมเทวดา หลังจากนั้นทีมงานก็มีความตั้งใจว่าไม่ต้องการให้ผู้ชมเข้าใจบทสวดนี้ว่าเขาท่องว่าอะไร ทีมงานจึงตัดสินใจ reverse เสียงบทสวดนี้ แล้วเซอร์ไพรส์ก็เกิดขึ้นช่วงจังหวะหนึ่งของการ reverse กลับมีคำว่าธี่หยดปรากฏขึ้นมา ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจสำคัญของเสียงนี้ นั่นจึงทำให้ทีมงานได้พบกับขุมทรัพย์ที่มีค่าอันมหาศาล และคำตอบของคำว่าธี่หยด เสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ จากนั้นทีมงานก็พัฒนาเสียงตามโจทย์ที่ได้รับมา จากนั้นก็ได้ทำการอัดเสียงจากเสียงของคุณจอย AF8 เพื่อเพิ่มความชัดเจนและความโหยหวนมากยิ่งขึ้น จนสุดท้ายก็ได้เสียงธี่หยดอันเป็นเอกลักษณ์ที่เราได้ยินกันในภาพยนตร์ ในส่วนของดนตรีประกอบก็ยังเป็นพี่ต๋อย หัวเรือใหญ่สุดช่ำชองของ Banana Sound Studio มาเป็นแกนนำหลักในการสร้างสรรค์เสียงดนตรี ตัวของผู้กำกับต้องการให้ดนตรีประกอบของหนังเรื่องนี้มีความมัน มีความเป็นหนังแอคชั่นแบบเรื่อง Mad Max ดังนั้นทีมงานจึงเอาสไตล์ดนตรีสยองขวัญผสมเข้ากับสไตล์ดนตรี Hybrid Orchestra เพื่อเค้นเอาบรรยากาศที่สุดแสนจะวังเวง ความอบอุ่นของสายใยในครอบครัว ความโศกเศร้า ความเสียใจ ความระทึกขวัญสั่นประสาท และความหลอนสุดสะพรึงให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น จนออกมาเป็นดนตรีประกอบภาพยนตร์ธี่หยดที่สมบูรณ์แบบในที่สุด ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับช่องคอหนัง มีรอเรือกรันหลังคำว่าคอ ตอนที่ปีแอร์บูเขียนพิภพวานร เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นนิยายไซไฟ แต่สุดท้ายองค์ประกอบทุกอย่างที่รังสรรค์มันขึ้นมากลับเป็นนิยายไซไฟ มันเป็นเหตุหลังวันสิ้นโลก มีความเกี่ยวข้องกับสงครามนิวเคลียร์ หรือในแฟรนไชส์ชุดใหม่ มันก็เกี่ยวข้องกับไวรัส แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผล